ลืมภาพเจมส์บอนด์ใส่สูทขับรถหรูไปได้เลย เพราะสายลับตัวจริงในเมืองไทยไม่ได้ดูเท่แบบนั้น แต่พวกเขากลมกลืนจนคุณแยกไม่ออก เผลอๆ คนที่นั่งกินข้าวโต๊ะข้างๆ คุณตอนนี้ อาจกำลังจับตาดูคุณอยู่ ถามว่ามีจริงไหม คำตอบคือ มีจริง ไทยเรามีหน่วยงานข่าวกรองอย่างสันติบาล กรอมน และ NIA ภารกิจของพวกเขาคือความมั่นคง การแทรกซึมหาข่าว และปะปนไปกับฝูงชนเพื่อหาภัยคุกคาม และตำนานที่โด่งดังที่สุดคือพี่วินเสื้อส้ม สื่อต่างชาติเคยแซวว่า นี่คือเครือข่ายข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก เข้าได้ทุกซอย รู้จักทุกบ้าน ใครแปลกหน้าเข้ามา พี่วินรู้คนแรก อย่าเผลอไปนินทาความลับใกล้คิววินเด็ดขาด หรือแม้แต่พ่อค้าแม่ขายรถเข็น การปลอมตัวเป็นคนหาเช้ากินค่ำคือการพรางตัวที่แนบเนียนที่สุด ในขณะที่คุณสั่งหมูปิ้ง เขาอาจกำลังดักฟังบทสนทนาทางการเมือง หรือการนัดหมายสำคัญของคุณอยู่ก็ได้ อาวุธของพวกเขาไม่ใช่ปืน แต่คือข้อมูล ใครทำอะไร ที่ไหน กับใคร รายงานจะถูกส่งตรงเข้าส่วนกลางทันที คุณอาจจะไม่ได้สำคัญพอให้เขาตาม แต่ถ้าคุณเริ่มทำตัวน่าสงสัยเมื่อไหร่ คุณจะอยู่ในลิสต์ทันที ลองเงยหน้ามองคนข้างๆ คุณตอนนี้สิครับ เขาเป็นแค่คนเล่นมือถือธรรมดา หรือเป็นหูตาของใครบางคน โลกใบนี้น่ากลัวกว่าที่คิด อยากรู้ทันโลกมืด กดติดตามเผือกรู้ไว้เลยครับ